สวัสดีคุณผู้ชมครับ อยู่ผม Q Taymee นะครับอ้าวกลับมาเจอกันคลิปนี้มากันที่อีกหนึ่งนวัตกรรมพอดีไปเจอมาเป็นนวัตกรรมทางทีวีนะครับ ซึ่งผมเห็นแล้วค่อนข้างว้าวก็เลยจัดมารีวิวซะหน่อย อยู่ด้านหลังผมนี่เลยนะฮะ กับ Philips Ambilight Smart ที วี นะครับ ซึ่งเป็น หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ Series นั่นเอง ต้องบอกว่าถ้าคุณผู้ชมได้ลองใช้เนี่ย ผมว่าจะลุกจากเก้าอี้ไปไหนไม่ได้อย่างแน่นอน ชมซีรีส์ดูหนังยาวๆกันเลยทีเดียว แต่ว่ามันดียังไง และนวัตกรรมที่ผมพูดถึงคืออะไร ไปชมกันเลยครับ ในด้านของดีไซน์นั้นตัวเครื่องออกแบบมาได้อย่างสวยงามเรียบง่ายนะครับ เข้ากับบ้านได้ทุกสไตล์เลยทีเดียว ใครที่ชอบความมินิมอลนะครับ ก็น่าจะถูกใจเจ้าดีไซน์ตัวนี้อย่างแน่นอน หน้าจอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้วนะครับ โอ้ต้องบอกเลยว่าใหญ่ชัดเต็มตาสุดๆจริงๆ ในด้านคุณภาพของจอและการแสดงภาพนั้นต้องบอกว่ายอดเยี่ยมครับ ความคมชัดระดับ โฟร์ เค Ultra เอช ดี มีการทำงานของ เอช ดี อาร์ Plus ครับ ทำให้ ไฮไลท์ คอนทราสต์ แล้วก็ช่วงสีเนี่ยกว้างขึ้นสดขึ้น แล้วก็ทำให้เห็นรายละเอียดได้มากขึ้นด้วย ถ้าพูดถึงเรื่องของ contrast แล้วนะครับ ยิ่งจอที่แสดง contrast ได้สูงเนี่ยก็ยิ่งน่าดูน่ามองนะครับ ซึ่ง Philips หกเจ็ดศูนย์สาม เอส ตัวนี้มีเทคโนโลยี Micro Dimming ครับ วิเคราะห์ภาพได้ถึง หกพันสี่ร้อย โซนเลย แล้วก็ปรับภาพให้เหมาะสม น่าดูเหมือนจริงสุดๆครับ ซึ่งส่วนตัวได้ลองใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังดูซีรีส์เองก็ตามนะครับ หรือว่าเล่นเกมเองก็ตามเนี่ย ต้องบอกว่าแฮปปี้มีความสุขกับเจ้ารุ่นนี้นะครับ Philips หกเจ็ดศูนย์สาม เอส ครับลำโพงที่มากับทีวีก็ต้องบอกว่าโอเคพอใช้ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะได้เสียงแบบดีๆไปเลยก็ไปหา soundbar มาเพิ่มสักตัวหนึ่งก็น่าจะยอดเยี่ยมเลยสำหรับตัวนี้
Claire! Claire, are you okay?
ถ้าพูดถึงไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Ambilight นั่นเองนะครับ ซึ่งช่วยเพิ่มอรรถรสให้คุณผู้ชมอย่างเราๆเนี่ยในการรับชมความบันเทิงในการดูหนังเล่นเกมต่างๆได้ดีเลยนะครับ อย่างที่เราก็รู้กันนะครับว่า Philips เขาโด่งดังในเรื่องของไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็คือ Philips Hue นั่นเองนะครับ ก็เลยเรียกว่ามีการเอามาต่อยอดเข้าสู่ smarttv ของ Philips นั่นเอง Ambilight คือไฟ Intelligent แอล อี ดี ครับ ที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องทั้ง สาม ด้านครับ ที่จะฉายไฟไปที่กำแพงด้านหลังของทีวี โดยแสงไฟที่ฉายเนี่ยจะเป็นไปตามโทนสีเดียวกับภาพความบันเทิงที่เราชมอยู่ณตอนนั้นแบบเรียลไทม์เลย ซึ่งก็ทำให้จอที่เรารับชมในตอนนั้นเนี่ยโดดเด่นมากขึ้น เติมเต็มความสมบูรณ์ของบรรยากาศในการรับชมมากยิ่งขึ้นนะครับ บอกเลยว่าผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าทีวีของเราจะมีลูกเล่นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ พอได้รับชมจริงๆก็บอกเลยว่ามันรู้สึกว่าอินกว่าการรับชมทีวีที่ไม่มี Ambilight กว่าหลายเท่าเลยทีเดียว หรือจริงๆจะเพิ่มความสนุกด้วยการ Connect Philips Hue ที่คุณมีอยู่แล้วนะครับ ให้มันส่องแสงเหมือนกับเจ้าทีวีเนี่ยเพิ่มบรรยากาศในห้องของคุณเข้าไปอีกก็ได้นะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้โชว์กัน จะมาพูดถึงทีวีก่อนแล้วกันเนาะ และเจ้า Ambilight ก็สามารถปรับการโชว์ได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตามภาพวิดีโอที่ฉายอยู่ตอนนั้น แล้วก็ยังปรับลักษณะของแสงได้อีกนะครับ จากโหมดวิดีโออย่างเช่น Natural Football Vivid Game นะครับ ก็ลองเล่นดูว่าคุณชอบแบบไหน หรือจะปรับตามลักษณะของเสียงที่วิดีโอนั้นฉายอยู่นะครับ แล้วก็สามารถปรับ detail ของเสียงรูปแบบต่างๆได้อีก หรือจะแสดงสีตามธงชาติประเทศนะครับ อันนี้เหมาะมากสำหรับคอบอลครับ แต่ถ้าเผื่อมีผู้ใหญ่ในบ้านดูด้วยเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบแสงวิบวับวิบวับ อาจจะเรียกว่ารบกวนสายตานะครับ ก็สามารถปิดไฟเจ้า Ambilight ได้ครับ เป็น option ในตัวเครื่องเองก็มีแอป Netflix ครับ ต้องบอกว่า โอ้โห ผมติดงอมแงมอยู่แล้วแอปนี้นะครับ แล้วพอรับชมบน Philips หกเจ็ดศูนย์สาม เอส ก็ต้องบอกว่าทำให้การรับชมซีรีส์ต่างๆ หนังต่างๆ ของผมในช่วงเวลาว่างเนี่ยอิ่มเอมสุดๆครับ เพราะว่าเขามีคอนเทนต์ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ ให้ได้รับชมกันด้วย แถมในรีโมทก็มีปุ่ม Netflix แยกให้คุณต่างหากเลยด้วยครับ ในส่วนของ โอ เอส ของ Philips เองก็เรียบๆง่ายๆครับ ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรใช้งานได้ง่าย สามารถติดตั้งแอปอื่นๆลงไปนอกจากแอปหลักที่เราใช้อย่าง Netflix iFlix แล้วก็สามารถติดอย่างอื่นเข้าไปได้ด้วยนะครับ ช่องเสียบต่างๆก็เรียกว่าครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สอง ช่องนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สาม ช่อง ช่องเสียบอินเทอร์เน็ตสายแลนต่างๆก็ครบเลยทีเดียว กับความบันเทิงต่างๆที่ได้นะครับ รวมไปถึงสเปค และก็ความพิเศษที่เพิ่มอรรถรสของการรับชมอย่าง Ambilight เนี่ยที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าทำให้คุณแฮปปี้แน่นอนนะครับ กับการรับชมความบันเทิงในช่วงเวลาว่างของคุณได้อย่างสุดๆเลยนะครับ กับ Philips Ambilight หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ Series นะครับ ตัวนี้เป็น หกเจ็ดศูนย์สาม เอส มากับราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วก็ส่วนลดต่างๆ นี่ก็สามารถสอบถามตามตัวแทนจำหน่ายได้เลย เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นต่างๆไม่เหมือนกันครับ และนี่ก็คือของเด็ดที่คิวนำมารีวิวให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันเผื่อใครกำลังมองหา smarttv ตัวใหม่นะครับ ที่มีลูกเล่นแปลกตาไม่เหมือนใครอย่าง Ambilight ของ Philips ตัวนี้ กับความสามารถที่เรียกว่าทัดเทียมกับแบรนด์อื่นๆได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยผมว่าเบากว่าราคาตลาดของแบรนด์อื่นๆ ถือว่าเป็นข้อที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เอามาฝากกันนะฮะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าทีวีตัวนี้ Philips หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ Series ตัวนี้ สามารถคอมเมนต์ได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้ทางด้านล่างเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คราวหน้ากับผม Q Taymee คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ